สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Roblox นั่นเองใน map จุดพักใจ ผมมาดูว่าตอนคืนนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้างใช่แล้ว ไปดูกันดีกว่า กลุ่มนี้เขาทำอะไรกันนะ
ทางเดี๋ยว
อะไร
หนูไปหาไปหาตังค์มาให้พี่แล้วเอาไป
อะไรเหรอ
พี่พี่ฮะพี่ฮะพี่ฮะสนสนใจเหรอวะพี่ฮะ
สมทบทุนสิบสตางค์นะครับอ๋อ
สนใจทำบุญทันทาไหมครับพี่ผมหมด
ตรงนี้กำลัง
เดี๋ยว
สามแล้วครับ
ขอขอตังค์
ทำทำบุญทำ
สาม
กันอยู่นะครับ
ทานไหมครับสักสักสักสิบสตางค์ครับพี่
แล้วครับ เนี่ยผมจะได้มีตังค์เดี๋ยวผมขาดอีกเฮ้ยพี่เขาให้แล้วพี่ได้มาแล้วสามสิบ
เออ โอ้
เออได้แล้ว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 ได้เอาเอาอะไรต่อดีอะไรต่อดี
สองบาท
ไปอยู่คนเดียวอะ สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับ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 ผม
อะไรอะไรนะครับ
ทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
อ๋อกำลังเปลี่ยนอวตารอยู่ครับผม
อ๋อ อยู่คนเดียวเหรอครับ
ครับผม
อ้าว ไหนไหนเปลี่ยนเป็นวัตตาอะไรครับเนี่ย
ยังยังเปลี่ยนไม่เสร็จเลยครับ
อ๋อผมผมรอดูผมผมรอดู
เฮ้ยอย่ารออย่ารอดูเลยคุณ
ทำไมอะ
เลด
ได้เหรอ ได้เหรอครับ ยังไงอะ
ชุดไม่ค่อยจะคนตอนนี้ตักงบไม่ค่อยมีซื้อชุด
อ๋อ นี่แต่อวตารนี่คุณก็เท่อยู่นะเท่เลย เฮ้ยแมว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 ทุกคนแมวแมว แมวแมวแมว สวัสดีครับรีบไปไหนครับเนี่ยคุณแมวคุณแมวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ แมวพกแมว ครับครับสวัสดีครับผม
ฮะฮะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หายใจอยู่พี่
โอเคเลยครับผมไม่รู้เลยคุณหายใจอยู่ โอ้
ครับปวด
ทำไมมาเดินตรงตรงนี้อ่ะ
ฮะ
ทำไมมาเดินตรงนี้ครับเนี่ย
ไม่รู้อะพี่เห็นคนอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไม่รู้จะไปไหนก็เลยวิ่งมา
อ๋อ วิ่งเล่นอยู่ครับ
ใช่
แมวพกแมวนะ
เอา แฝดกัน
นี่แมวชื่ออะไรครับเนี่ยแมวชื่ออะไรครับ
ตัวหนึ่งไอ้สีส้มแมวพุดแล้วก็ ตัวด้านหลังแมวอิสลาม
ฮะแมวพุทธแมวอิสลาม ผมก็มาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคน
เขาไม่รู้จัก
ผมคือนิกาแมน
gojo
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แมนต่างหาก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น เอามาออกันตรงจุดเกิดทำไม เฮ้ยมีใครอยู่หลังต้นไม้ปะนี่ใครอะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายทำอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆแล้ว <laughs> คุณอะไรผมอะ พี่ชายทำอะไรอยู่อะพี่ชายพี่ชายหลบหลังต้นไม้ทำไมอะ พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
มาขึ้นมามา มากับผมแล้ว
ฮะ
มานี่มานี่มานี่
ได้ได้ครับได้ได้ครับผมไปไหนอะ
เรามาตวงตวงตวงอะไรวะ ห่วย
ผมผมว่ามันไม่ใช่นะ ผมผมว่ามันไม่ใช่นะ
มามาเข้ามาก่อนแล้ว
โอ้ได้ได้ครับได้
ขึ้นเตียงเลยครับ
โอ้ มันแปลกๆบอกกันเนี่ยไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเกย์กันน่ะใครเกย์กันน่ะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย gojo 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 คนนู้นคนคนคนนู้น
เฮ้ยเกย์เกย์ เกย์เกย์ เกย์เกย์ gojo เกย์เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะคุณไม่เหรอ gojo อะ
แปลกๆนะพี่ พี่แปลกๆเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ gojo ไม่ได้เกย์
อ๋อ
ลืมลืมลืม
ผมผมฟังผิดเหรอ
<laughs>
gojo เกย์ใช่แล้ว
สวัสดีครับ เล่นด้วยครับพี่ผมเหงาผมไม่มีเพื่อน
ได้ได้เลยครับได้เลยนี่นี่นี่คุณ gojo ทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อ จะยังไง
領域展開。無量空処。
นะ
นี่มันกาลอก
นายฟังไม่ออกหรอกเพราะนี่คือคำศัพท์ของ gojo
อ๋อ
เฮีย gojo ขาครึ่ง
กลางกลางกลางนาเขตนะครับกลางนาเขต
กลางอาณาเขตอารามสงซ่อนเอ้ยไม่ใช่ผิดอันผิดอัน
มันต้องพูดอันนี้ที่ไหนมีรูที่นั่นมีกูที่ไหนมี
<laughs>
อุ้ยไม่
ใช่
โอ้พูดงี้
ครับไม่ ไม่ครับ
พูดงี้พูดงี้
สวัสดีครับผม
อวตารคำ
อุ้ย
ไอเราพี่ไม่ครับพี่ไม่ครับ
แมว
เม็ดแมว
ตัวอะไรครับ
เม็ดแมว
อุ้มหน่อย
ตัวตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
เม็ดแมว เอา
<laughs>
เดี๋ยวเอ้ยสตีฟลักพาตัวสตีฟเอาไปไหน สตีฟลักพาตัวเม็ดแมวไปสตีฟเถื่อน สตีฟหน้าเถื่อน
โอ้เราเราเราต้องไปช่วยช่วยแมวช่วยช่วยรักแมวอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่เอาไปไหนแล้วอะ เอ๊ะ ทำไมทำไมคุณ gojo ไม่หลับไม่นอนครับเนี่ย
ฝรั่งไปด่าคนอื่นว่าไอ้เหี้ย ฮะ
ทำไมคุณไม่หลับไม่นอนครับเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้ว
ไม่ง่วง
อ๋อใช่ครับ
แค่นั้นแหละ
โอเคครับ
ไม่ง่วง ถ้านอนกับพ่อแม่กูจะหลับตั้งแต่สามทุ่ม
เนี่ยไอ้นี่นอนกับใครอะ
นอนกับเกย์เอ้ย
ฮะ
อืม
ฮะ
ฮะพูดอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอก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 
พูดอะไรวะ
นอนกับใครนะ
หยอกหยอก
โดน
พูดอะไรวะ
นอนกับผู้บ่าว
นอนกับใครนะ
เฮ้ย
นอนกับใครนะ
เออเออ ไม่ไม่ไม่นอนคนเดียว
มันนอนกับนะเว้ย
คุณซกใครไว้เนี่ยคุณซก
นะ
อ๋อ
ใครไว้บอกมานะ
นอนนอน
โซกุนะโซกุนะ
นอนคนเดียวทุกคืนครับ
คนนอนคนเดียวนอนคนเดียวจริงเปล่า
นอนคนเดียวทุกคืน
มีใครนอนข้างคุณหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย จะมานอนห้องพี่มั้ยเหรอน้อง
ไม่ใช่เอาสุกนะไปนอนข้างๆนะ
มานอนกับผมก็ได้นะ
อืม
โอ้ย
นอนกอด
แม่ดีกว่าเกรงใจ
มิตรไมตรี
<laughs>
เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกันไหมครับ
เล่นเล่นเล่นหมากรุกกันดีกว่า
มากลุ่มไหนอะ
หมากรุกลุกลับ
เป็นลูกใครเป็นเราครับเนี่ย
แปลกแปลกแปลก
คนนี้ปะ
อ๋อ
ๆบ้าบ้าไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เราเราเล่นหมากรุกเสมอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
เก
สตรีมหน้าเถื่อน
สตีฟลุกมิเลโอดัสรับ
ไม่ใช่ผมไม่เป็นเวอร์ดัสผมไม่ได้เป็นเวอร์ดัสแค่ตัวผมเหมือน
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผมตัวผมใช่อย่างเดียว
คอเสียคอเสีย
แต่แต่ส่วนอื่นไม่ใช่
อันนี้เนี่ยฝ่ายลุกอันนี้ฝ่ายรับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่อะไรไม่ใช่ด้วย
ทำทำไมทำไมตัวสูงจังเพ่
กินเสาไฟฟ้าไปครับ
โอ้โหไปครับไปเนี่ยอ๋อ
หาแมว
นายนาย
แมวไหนอะ
เราสูงกว่านายแล้ว
เออ
แล้วแมวตัวเล็กๆอ่ะหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
คุณคุณคุณเขาบอกเขาเขาสูงกว่านายแล้วอะนั่นน่ะ gojo อะ
เออเราสูงกว่าแล้ว
เห็นปะ เดี๋ยว
เออ
อ่ะ
เกียวโซ่ผมเหรอครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่สูงขึ้นอันนี้มันอันนี้มันแบนขึ้น แฟบลงกันเนี่ย
โอ้ my god
แฟบลงแล้ว
นี่มันนิก้าแมนชัด
อีก
ๆได้เพื่อนใหม่แล้ว
ไปครับไป นี่ได้เพื่อนเป็นเป็นเพื่อน gojo แล้วผมดีใจมากเลยอะผม
ไปเกียน
FC gojo เลยนะเนี่ย
เฮ้ยระวังขาดครึ่งนะ
<laughs> ไม่ทาง ผมจะกลายเป็นแอปเปิลแทนก็ได้อะ
<laughs> หยอกหยอก <laughs> ไปหาคนเกรียนดีกว่า
สวัสดีเกิร์ฟสวัสดีเกิร์ฟ
เลื้อนเลื้อนเหรอครับเลื้อน
ไปด่าคนอื่นนะฮะคน
จะเลื้อนครับจะ
เฉยๆก็เลยนะ
ผมจะเอ้ยดีดีเหรอนี่เหรอคุณขึ้นหลังผมมาเดี๋ยวผมพาไปว่ายน้ำ
โอเค
เอ้ย <laughs> อะไรอะ
เฮ้ย กดผิดกดผิดกดผิด
โดนโดนตอกแล้วเมื่อกี้ gojo โดนตอก
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ ผมจะโชว์ความพิเศษให้ดูอะ
เก
คุณรู้คุณรู้จัก คุณรู้จักไหมไม่รู้นะ
อยู่จริงๆเลย แม่งแบนกู
กระโดดถีบสองขาคู่
ฮะ ฮะ อะไรนะ เอ้าเฮ้ย
รู้ดีแกปะ
แล้วแล้วถ้าถ้ากระโดดก็ออกไม่ได้เดินก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันต้องไอ้นี่ทับ อาร์อี
ไหน
รู้ดีแกปะทับทับกดกดพิมพ์ข้อความมาทับ อาร์ อี อ่ะเดี๋ยวให้
เอ้ากดออกไม่ได้เฮ้ย
กดกดทับ อาร์ อี ครับกดทับอาร์
เฮ้ย
อี กดแชทอะกดแชทขึ้นมา
มันกดออกไม่ได้
ไม่ไม่กดแชทขึ้นมาก่อนกดแชทขึ้นมา
อ่ะฮะ
แล้วก็กดกดคำว่าทับ อาร์ อี อ่ะ
ทับ อาร์ อี เหรอ
ใช่
อืม
พลังพิเศษครับพลังพิเศษ
แหมก็ ทับไปอีกครับ
เออ
อะไร
โอเค
พลังพิเศษ
ขึ้นมาละ
พลังพิเศษ
แม่งกดอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่ผม ไว้แก้คนอื่น
เอ้ยแล้วแล้วแล้วพลังวิเศษมันมันต้องเขียนว่าอะไร
ก็ก็เหมือนกันแหละ
ก็เหมือนเดิมไง
ก็ต้อง
เหมือนเดิมเลย
ทับอาร์
ต้องอุ้มคนกัน
อี เหรอ ไหนลองดิ
อ่าลองครับลอง ความลับนะความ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 ลับไม่รับหรอก ได้รู้กันเยอะแล้ว
แล้วไม่อยากใช้ยังไงอ่ะอยากแบบ
เอ้าเอ้าผมคือใครมา
ใช้แบบ แท็กอะไรเงี้ยอย่างนี้ไงแล้วก็อย่างนี้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมโดนผมโดนผมโดนเลยผมโดนผมโดนลุมผมโดนลุมสวัสดีครับกลัวกลัว
เฮ้ยเฮ้ย เกเกเก เฮ้ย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 อย่าอย่าทำเขาอย่าทำเขา อย่าทำเขา
ผมไปครับผมโอ้โหไอไอคนพูดอะไอคนพูดตัวดีเลย ไอคนพูดอะ โหล ไหนนะอยากลองว่าอยากลองว่า
นี่กาแมน
อันตรายนะใครแบบให้ขึ้นหลังเนี้ยไว้ใจยาก
เป็น ว่าน่ากลัว ไม่มีท่าหนึ่งอะโดน
ขึ้นหลัง
ท่าท่าเนี่ยท่าตอกในน้ำอะแต่ผมทำไม่เป็น ทำไงไม่รู้อะ ผมเคยโดนอยู่อะ
เรา
เขาลากผมลงในน้ำแล้วเขาป๊อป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 
เฮ้ยนายลองขึ้นหลังเราเด้ใครก็ได้
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
ผมจะกดแบบนี่กาแมนเลย
นี่ไง ไปด้วยครับไปด้วยผมโดนลุมอีกแล้วโดนลุมอีก
อ๋อ
อย่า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 
แล้วโดนลุมอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
สบายไหมครับเนี่ยพวกคุณจะแบบ
โอ้เสียวเสียวเสียวมาก
ทำไงอยากอยากตอกในน้ำอะวิชาตอกเออจะอยู่ถูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่ไม่เป็นแม่คนเดิมปะ
จีซิงกี้บิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัม
อยากกินสุครีมเลย อยากกินสุครีมเลยครับ
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย มีเพลงด้วยมีเพลง
ซาประกอบซาประซาประกอบซาประกอบ
ว่ามีคนแอบเล่นแน่เลย เสียงโคตรเบาอ่ะ เฮ้ยนอย
ยังไง เออ
นอย โดนตอกแน่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋อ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 เชี่ยโอ้เชี่ยโอ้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 ยโอ้ย
พี่ชายใจเย็นพี่ชาย พี่ชายใจเย็นนะครับ เราค่อยๆคุยกันได้
ไม่เป็นไรพี่
กูมากูมาทำอะไรต่อหน้าสาวเนี่ย
มาทำให้ดู ว่าผู้ชายเขาเกย์
เดี๋ยวผมโดนคนโดน ผมไม่ใช่ผมไม่กี่
พี่ดูพี่ดู
อะ
คนฝรั่งผมไม่เอา
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
Yeah bro
เอ้ย
Yeah bro Nigga man bro bro
เราสงสารเขานะครับ
bro you you go in
slash re slash re
in in chat yeah yeah
จะได้ไอ
slash gay slash gay
สงสารคนนี้มากเลยอะ
slash gay bro
ฮะเธอได้อะไรนะ
<laughs> ไม่ได้ยินไม่ได้ยินปิดหูแล้ว
มีอยู่สองงานไม่ไอก็ก็ reset ตัวละครแต่จะเกิดตรงนี้ถ้า
โอ้ slash re yeah เฮ้ย ขอ
ห้าสิบ
อุ้ม
ฮะ
ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ขออุ้มหน่อย
ร้อยหนึ่ง ห้าสิบ
ไป ห้าสิบ
ซื้อกับตัวนี้ห้าสิบ
จ่ายเข้าไปจ่าย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
แพงจังครับ
อะใครพูดอ่ะ <laughs> ไอ้เหรอไอ้กอบพูดเหรอ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ไอ้กอบพูดเหรอ
แพงแพงแพงสิบบาทสิบบาท
อันตราย
ร้อยหนึ่งร้อย
สิบสิบบาทไม่พอสิบบาทไม่พอสิบบาทไม่พอ
ร้อยหนึ่ง
เออสิบบาทสิบบาท
หนึ่งบาทขาดตัวครับ
สิบบาทไม่พอสิบบาทไม่ได้สิบบาทไม่ได้
สิบบาทสิบบาท
ไม่ได้ไม่ได้ไส้กรอกตัวนี้ห้าสิบ
โอ้โห
สรุปเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ข้างหลังทำอะไร
ห้าสิบห้าสิบโอ้โห
ห้าสิบห้าสิบ
ไส้กรอกตัวนี้ห้าสิบ
คนละครึ่งอะครับ
นี้ไม่มีตังค์เหรอ
มีแต่ว่า
ทำอะไรเปล่าเปล่า
ถูกแล้วนะ
ฮะ
<laughs> หน้าน้อง
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นชีวิตจริงจะซื้อเลย แม่งอันใหญ่เท่าตัวโอ้โห
เอาซื้อทำอะไรเนี่ยซื้อคุณจะซื้อทำอะไรอะ
กินได้ทั้งชาติ ซื้อไว้ซื้อไว้เจาะรูแล้วตอก
แล้วใครเขามาซ่อนกูวะเนี่ย
ฮะ แปลกๆจออะไรอะ
เจาะเกย์
โอ้
ขี่โอเคมา
เอามาด้วยกันเหรอ
มาขี่มา
อ๋อนี่
เฮ้เฮ้เฮ
เออ้
ตอกเลย
นี่เนี่ยคุณคุณเอาพลังไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเนี่ย
นี่จัดการ
คุณรับภาพไปแล้วอะ
ไอ้หงอกอ้วน
เอ้าก็ก็คุณบอกบอกพลังผมเองนี่ผมมีพลังแล้ว
ไอ้หงอกอ้วน
พลังวิเศษ คนคนนี้เขาเข้ามาเข้ามาคู่กันอะ
พลังเกย์
เท่มากครับเท่มาก
แล้วกินร้องไง
นี่ก็แม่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 
ทุกคนคุณจบคุณจบครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา นี่แม่ปิดคลิปครับปิดคลิป ขอพี่ขอปิดคลิปแป๊บทุกคนครับ เป็นไงบ้างนี่ก็คืนนี่ผมมาเล่นกลางคืนนี่แหละไม่กลางคืนอะ
โกโก้
บอกว่าจะเช้าแล้ว เป็นไงบ้าง มาสำรวจว่าทุกคนทำอะไรกันบ้าง
พี่ชายกูไปไหน
มาตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า โอเคครับทุกคนก่อนขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะขอบคุณครับบ๊ายบาย ผมชื่อไรโตนะลืมบอก นะครับบาย